คุณเอ
ป้าแตนชาแนลมานะครับร่วมบุญอีกหนึ่งพันบาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับ
คุณเอเออ่านไปแล้วนะคะ พี่เอเอที่คุณเอเออ่านประกาศแล้วนะคะชื่อ
แม่น้อยนิวยอร์กนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่
นะคะ
นะครับชอบทำบุญทุกที่นะครับที่เอฟซี
คุณทองคำนะคะยอดยอดเข้าแล้วนะคะชื่อแดงก็คือ
ทีพีร่วมบุญนะครับแม่น้อยก็จะร่วมด้วยนะครับทุกครั้งนะครับเสมอไป
คุณแม่สิริพรนะคะ
นะครับ
ค่ะ
คุณอุมาพรโคริเสนนะครับคุณกาลยานีนะครับสวัสดีนะครับคุณทองศรีเจมเวฟสวัสดีครับคุณจัญญานะครับคุณเอเอ
ค่ะแจ้งแจ้งอ่านรายชื่อแล้วนะคะ เข้าแล้วนะคะเข้าแล้ว
นะครับ คุณวิไลนะครับนะครับศรีวิไลนะสวัสดีครับสาธุสาธุ พี่จำนงสวัสดีนะครับนะครับ
สี่โมง
คุณกาลยานีนะครับสวัสดีลุงสาธุบุญด้วยนำเด้อครับผมนะครับคุณตุ๊กตาแฟมิลี่สวัสดีครับ คุณสมพิษกาลจิตคุณสุดวงขวัญปทุมทิพย์คุณฟะตะรุรักษ์สวัสดีนะครับ นะครับคุณทองฟินสวัสดีครับ นะ พี่รันสวัสดีครับนะครับ คุณสมานคุณทองศรีนะครับคุณสุวรรณสายดำนะครับ
ตุ๊กตาจากในป่า
รายชื่อที่ผ่านช่องแอนแฟมิลี่สามสิบแปดรายชื่อเลยนะคะ
ขอไล่รายชื่อนะครับแม่สุสนาเป็นกำลังใจให้ทุกช่องค่ะขอบคุณครับแม่สุสนานะครับ
สิบแปดรายชื่อสามสิบแปดลำดับแล้วนะ
โดดเป็นกบเลยแม่สุสนา
ใกล้จะสี่สิบแล้ว
สงสัยแม่สุสนาเป็น เป็นเพื่อนกับ นั่นหรือเปล่าโทรศัพท์ห้าหกเครื่องอยู่หัวที่นอนอ่ะ
พี่คุณจันเป็นบอกสาธุสาธุค่ะ
เอ๊ะ
ข่าวนะจ๊ะ
แม่สุสนาผวาแล้ววันนี้
ท่านใดที่มาไม่ทันอ่านไลฟ์สดนะคะรายชื่อสามารถย้อนดูได้
แม่สุสนาบอกแม่ขอบคุณป้าไทยบ้านที่เป็นสะพานบุญให้แม่อยู่อิตาลีค่ะนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ คุณจิรภาทองโต สวัสดีครับผม คุณนานานนท์สวัสดีครับ ปอนเอ็ดมูบินสวัสดีครับทีทีโฟนพี่ตุ๋มสวัสดีครับ มีคุณกฤษกฤษณภัทรนะครับสวัสดีนะครับ มืดได้สักมีมี เอฟ ซี ผ่านเข้ามาเนี่ยบอกมืดตุ๊บ เป็นสื่อได้เราเด้อ
บ่บ่ได้ภาพง่ายๆนะ
อย่าอย่าชิมือตึ๊บ
บ่ได้ภาพง่ายๆนะแม่ลูกคู่แม่ลูก
อ้าว
คุณยุพานะครับ
สวัสดีค่ะ
บ บอตันนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์ขออภัยนะครับ
ค่ะ
คุณแม่จตุพรขำรักษาสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็ย้ำนะครับสิ่งที่เราทำกันนะครับในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับการร่วมเป็นเจ้าภาพ
ได้ หนูไม่มีโฟลเดอร์เลยนะคะ
นะสวดพระอภิธรรม
หนูมีแต่เลขบัญชี
นะครับที่วัดป่าห้วยบง นะครับนะ หลักๆคือเรา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นะครับเราเองก็อยากจะ เป็นหนึ่ง นะครับในงานนี้นะครับเราอาจจะร่วมกับชาวบ้านด้วยก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่า ได้สอบถามผู้
อ๋อสอง
ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่วานิชนะครับว่าจะตั้งสวดอภิธรรมกี่วัน นะครับแต่ถ้าสวดสักสองสามวันสามคืนอย่างเงี้ยเราอาจจะไปร่วมงานกับผู้ใหญ่ นะครับอาจจะไม่ได้บอกบุญกับ FC นะครับแต่นี่ เนื่องด้วยนะครับทางวัดจัดหลายวันนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืน นะครับเราก็เลยอยากจะบอกบุญกับแม่แม่ FC นะครับให้ได้ร่วมบุญ ในครั้งนี้นะครับ คุณโจอี้โมนิวงศ์สวัสดีครับ
อ่านต่อให้หน่อย
ผ่านพี่นวัฒน์สุนหนึ่ง Channel นะครับมาอีกนะครับคุณยายลองบุญยืดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณคิมมี่นะครับผ่านพ่อเป่าอีก หนึ่งพัน บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธ
คุณตุ๊กตาแฟมิลี่นะครับ
ุ
หนึ่งพัน บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ แม่เพชรสมรนะครับคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ นะ สองพัน บาทนะครับคุณแม่สำราญชัยเดช นะครับ สองพัน บาทอนุโมทนาสาธุนะครับแลุ้วก็คุณอารายวันคำแหงนะครับ
สาธ
จะซื้อลอตเตอรี่สัก
อีก ห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธ
นะ
ุ
พี่ยาผิวอยู่ลำดับที่
โอ้คุณแยกกันทำบุญแล้วบอกคุณแม่เพชรสมรกับคุณแม่สำราญ
อ๋อลำดับถ้าถ้าเรียงมา
เขาทำมาคนละสองพัน
อ๋อแยกทำบุญแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนจะร่วมบุญกันมา
ยี่สิบแปดเก้าสามสิบ
ร่วมบุญ ก็ ร่วมก็แยกชื่อกัน
อ๋อ
สามสี่สองห้าสาม
เขาจะเรียกกับผมเรียกว่าพี่เนาะ
สามสิบหกค่ะ
ครับ
พี่ยาผิวผิวอ่อนอยู่ที่ลำดับ
อ๋อผมไม่ให้เขาแก่
อ๋อ
สามสิบหก
เป็นพี่สมรพี่เพชรสมร
พี่เพชรสมรครับ
อ๋อ อ๋อก็พี่ก็แก่แล้วไงพี่จะแก่ไปตัวนี้ไม่ได้
ผมยังไม่แก่นะ
อ้
ผมยังหนุ่มอยู่
ผมนั่งดูไลฟ์สดพี่อยู่พี่บอกว่า คุณธรรมดาคนอายุเยอะแล้ว
เรา อายุเยอะแล้วแต่ผมยังไม่แก่
เออ จะอยู่จะไปมันเรื่องของผม
เออ
พี่พูดเองพี่อะพูดเอง
ก็ยัง
จะอยู่จะไปเรื่องของผมไม่ต้องมาถาม
พี่ยาผิวอยู่ลำดับที่
ผมคุณแยกกันทำบุญแล้วบอกคุณแม่เพชรสมรกับคุณแม่สำราญ
อ๋อลำดับถ้าถ้าเรียงมา
เขาทำมาคนละสองพัน
อ๋อแยกทำบุญแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนจะร่วมบุญกันมา
ยี่สิบแปดเก้าสามสิบ
ร่วมบุญ ก็ ร่วมก็แยกชื่อกัน
อ๋อ
สามสี่สองห้าสาม
เขาจะเรียกกับผมเรียกว่าพี่เนาะ
สามสิบหกค่ะ
ครับ
พี่ยาผิวผิวอ่อนอยู่ที่ลำดับ
อ๋อผมไม่ให้เขาแก่
อ๋อ
สามสิบหก
เป็นพี่สมรพี่เพชรสมร
พี่เพชรสมรครับ
อ๋อ อ๋อก็พี่ก็แก่แล้วไงพี่จะแก่ไปตัวนี้ไม่ได้
ผมยังไม่แก่นะ
อ้
ผมยังหนุ่มอยู่
ผมนั่งดูไลฟ์สดพี่อยู่พี่บอกว่า คุณธรรมดาคนอายุเยอะแล้ว
เรา อายุเยอะแล้วแต่ผมยังไม่แก่
เออ จะอยู่จะไปมันเรื่องของผม
เออ
พี่พูดเองพี่อะพูดเอง
ก็ยัง
จะอยู่จะไปเรื่องของผมไม่ต้องมาถาม
อ่านไม่ทั้งหมด
ห้าสอง
ไม่ต้องมาถามผมจะอยู่ไม่ต้อง
เออผมจะไปไหนก็ไปผมจะอยู่ไหนก็อยู่
เออ
สองเจ็ดสองห้า
ก็ช่วยกันขายของช่วยกันขายของช่วยกันขายของ
นี่แอบฟังตัวเอง เออ
ค่ะสองแปดแปด
ไม่ได้แอบดูเลยเปิดดูเลย เอาอ่านไหนอีกอ่านคนไหนอีก
ค่ะ
อ่านไปหมดเลยครับ
สุขใจสามโอน
อ๋อ
จะได้ยินเผื่อไม่ได้ยิน
ค่ะทำไทยพันนี้ค่ะ
อ่านมาอีกรอบเหรอ
อ่านมาอีกรอบครับ มันจะสามหน้าแล้ว
โอ้ครบชั่วโมงแล้วพี่เนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ครบชั่วโมงแล้วนะ อ่ะทวนอีกรอบนะครับคุณภรดีด้วยอัมพันธ์นะครับห้าร้อยบาทคุณ
ชั่วโมงแล้วเหรอ
ปริศนาชำนิเขตการสามร้อยบาทคุณนิพาแซ่หลอครับ
คุณเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทคุณเรวดีนะครับจาก
สี่ร้อยเนาะคุณอะไรวัน
นิวซีแลนด์นะครับ หนึ่งพัน บาท
ค่ะโอเค
คุณสมศรีสิงห์ทองสามร้อยบาทคุณพรทิพย์ยิ่งยงห้าร้อยบาทคุณขวัญฤทัยเหมือนเขียวสองร้อยบาทคุณบรรณีสิงแก้วห้าร้อยบาทคุณปอนแอดมูบินสี่ร้อยบาทคุณแม่ราตรีชัยสาร หนึ่งพัน บาทคุณสมรักเผ่าภูรีสามร้อยบาทคุณแม่อัมพรแซ่ถึงห้าร้อยบาทคุณยุพินคลือเซอร์ห้าร้อยบาทคุณจันสุดาเวฟสเตอร์นะครับมาดามป๊อกสามร้อยบาทนะครับแม่ชีไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาท
คุณสุริพรสวัสดีค่ะ
คุณรัชนีนะครับชัยมโย
คุณป้าทิติพลสวัสดี
ใช่มโย
ชัยมโยนะครับอ่านว่าชัยยะ
อ้าว
นะครับคุณรัชนีชัยมโยนะครับ
นามสกุลเหมือนอยู่บ้านกอก
เอ อ
เออ
ครับ สามร้อยบาทนะครับคุณจำนงนะครับศรีมานะหนึ่งร้อยบาทคุณลำไยก้อนกระสังนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณปานฉัตรวัชรสุขุมสองร้อยบาทคุณบอลอนจันพีสองอ่าหนึ่งร้อยบาทคุณจรูนนวลดอกลักห้าร้อยบาท คุณกฤษ นัดดานันนะครับกฤตะ โอ้คุณกฤษนัดดานันนะครับภูเข้ามานะครับหนึ่งร้อยบาทประจิบนะครับ แม่ทองไกลเล็กนะครับสองร้อยบาทคุณศิลลักษณ์นะครับสมยาพัก นะครับห้าร้อยบาทหรือป้อมป้อมนะครับ นะ คุณรับพลสังหนึ่งร้อยบาทคุณกัลยาณีฤทธิเดชนะครับห้าร้อยบาท คุณบุญชวนบุญชูนะครับนวลจันทร์นะครับสามร้อยบาท
นาคจักรคุณบุญชูนาคจักร
คุณบุญชูนาคจันทร์นะครับสามร้อยบาท คุณบำเพ็ญพันดวงนะครับสองร้อยบาทคุณไพบูลย์อุเทลอยสองร้อยบาทคุณดีรรัตน์นะธิดารัตน์ดาวนานะครับหนึ่งร้อยบาทคุณบัวพาเพ่งธรรมนะครับห้าร้อยบาทคุณวรรณาสิริเวชสามร้อยบาทคุณพยาวเกิดนอกห้าร้อยบาทคุณพรพิมลเก่งกานา นะครับหนึ่งร้อยบาทคุณพนารัตน์พงแพทย์สามร้อยบาทคุณสุภชัยคำพีระสามร้อยบาท คุณชลนันท์กุดโชคนะครับกุลโชคนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณมณีรัตน์ การโมทานนะครับสามร้อยบาทคุณสวรักษ์ช่างเฉยนะครับคุณสวรักษ์ช่างเฉยหนึ่งร้อยบาทคุณชนารัตน์หรือคุณออยนะครับหนึ่งร้อยบาทพี่แมวปทุมหนึ่งพันบาทคุณละเมียดเอี่ยมท่าสองร้อยบาทคุณแม่จตุพรคำรักษาสี่ร้อยบาท หลานสาวคุณหญิงสามร้อยบาทคนนี้นามหนึ่งพันบาทคุณชาลินีคุณชาไพลหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่พริ้งหนึ่งร้อยบาทคุณอุมาพรโคธิเศษหนึ่งพันบาท นะครับแล้วก็ คุณนอมบุญยืดนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณคิมมี่นะครับ หนึ่งพัน บาทคุณตุ๊กตาแฟมิลี่ หนึ่งพัน บาท คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ สองพัน บาทคุณแม่สำราญชัยเดช สองพัน บาท และคุณอุไรวันคำแหงนะครับห้าร้อยบาท นะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุด้วยค่ะ
ลุง คุณสมปองเดชสุภาสองร้อยบาท
คุณสมปองเดชสุภานะครับสองร้อยบาทผ่านช่องแอนแฟมิลี่นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
คุณอุไรวันสามร้อยบาท
คุณอุไรวันอีกสามร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
โอเคค่ะเงินเข้าแล้วค่ะอ่านรายชื่อแล้วล่ะค่ะจ้ะ ค่ะบอกลุงประกาศแล้วนะคะเมื่อกี้ ค่ะย้อนอ่านไลฟ์สดได้ค่ะดูดูไลฟ์สดได้
โอ้ช่องบ่าวเมื่อนี่คนดูหกสิบสามคนโอ้โห
ก็เจ้าหนีไปเลยนะไปหาประดา
อ๋อ
ลุงจะประกาศใหม่ไหม
เออนี่มหาประดาหมดได้มาได้มามาเด้อมาเด้อสาธุสาธุเด้
ลุง ลุงคะ
อ
ฮะ
จะประกาศรายชื่อใหม่ไหม
ได้ประกาศได้